สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อว่าแทนครับ ผมกับเพื่อนๆ เพิ่งได้รับงานใหม่ ผมได้งานเป็นพนักงานของกรมป่าไม้ที่เชียงใหม่ครับ เพื่อนผมอีก2คนก็ได้ที่ลำปาง ก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่ ผมได้อยู่บ้านพักของพนักงาน ทุกอย่างก็ดูเรียบร้อยดี ก็จะมีหัวหน้ากรมป่าไม้มาต้อนรับ และรุ่นพี่อีกครับ ก็เหมือนว่ามีงานจัดงานเลี้ยงเล็กๆน้อยๆให้กับผม ชาวบ้านและผู้ใหญ่บ้านก็มาด้วยครับ ก็นั่งคุยกันไป กินอาหารพื้นบ้านกันไปครับ ก็อร่อยถูกปากผมมาก ตอนนี้เพื่อนๆรุ่นพี่ก็เริ่มสนุกสนานกันมากแล้ว พอเสียงเพลงก็เริ่มเปิดขึ้น อยู่ๆก็มีเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งครับ พี่คนนี้ชื่อพี่พงษ์ พี่พงษ์ก็ถามผมว่ามีแฟนมาด้วยหรือเปล่า ผมบอกว่าผมมีแฟนครับ แต่แฟนผมไม่ได้มาด้วยครับพี่ แฟนผมทำงานอยู่ที่กรุงเทพ พี่พงษ์ก็ถามขึ้นว่าแล้วจะไม่เหงาหรอ มาอยู่ตั้ง3เดือน ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ โทรคุยกันก็ได้ พี่พงษ์ก็พูดว่าสาวๆที่นี่ก็สวยอยู่นะ แถมน่ารัก และเอาใจเก่งอีกต่างหาก แต่ผมก็ไม่ได้สนใจคำพูดที่พี่พงษ์พูดกับผมเลย จบงานเลี้ยงเพื่อนๆรุ่นพี่ก็ต่างแยกย้ายกันกลับเข้าบ้านพักของตนเอง ผมก็โทรหาแฟนผม เพราะความคิดถึง เช้ามาผมก็เริ่มงานเป็นวันแรก ผมก็จะเรียนรู้งานกับพี่พงษ์ พี่พงษ์จะเป็นคนสอนงานให้กับผม เช้ามาผมเห็นพี่พงษ์ดูเพลียๆยังไงก็บอกไม่ถูก ผมก็ถามไปว่าหนักหรอครับพี่ พี่พงษ์ก็ยิ้มแห้งๆออกมาให้กับผม ผมก็บอกว่ารับกาแฟร้อนสักแก้วไหมครับพี่ แล้วผมก็เดินเข้าไปในห้องครัวของกรมป่าไม้ ผมเจอแม่บ้านคนหนึ่ง เธอหน้าตาพอใช้ได้ครับ แต่ผมก็ไม่ได้คุยอะไรกับเธอมาก ผมก็เดินไปชงกาแฟให้พี่พงษ์ ผมก็เหลือบตาไปเห็น คอของแม่บ้านที่มีรอยจ้ำๆที่คอของเธอ พอผมเห็น ผมก็รู้ว่ารอยนี้มันเป็นรอยอะไร แต่ผมก็มองแค่ผ่านๆ ผมถือกาแฟไปให้พี่พงษ์ พี่พงษ์ก็บอกว่าขอบใจนะ เดี๋ยววันนี้พี่พาไปดูเขตป่าที่เราต้องดูแลรับผิดชอบ พี่พงษ์ก็พูดว่า ผมเห็นว่าเรามีแม่บ้านด้วยล่ะครับพี่ มีสิ พี่พงษ์พูดขึ้น เธอมีชื่อว่ามะยงน่ะ มะยงมาเป็นแม่บ้านกรมป่าไม้ได้2ปีแล้ว สวยไหมล่ะแทน พี่พงษ์ก็ถามผมขึ้น ผมบอกว่าก็สวยนะพี่ ผมก็พูดออกไป พี่พงษ์ก็บอกว่ามะยงไม่ใช่แค่แม่บ้านนะ เป็นขวัญใจหนุ่มๆรุ่นใหญ่อย่างพวกพี่เลย พี่พงษ์พูดออกมาแบบนั้น แสดงว่าพี่พงษ์กับมะยง และรอยนั่นก็เป็นรอยพี่พงษ์หรือเปล่า ไม่นานพี่พงษ์ก็กินกาแฟเสร็จ พี่พงษ์ก็พาผมออกไปทำงานเลยครับ วันแรกเราเข้างานกัน 3 โมงเช้า กลับออกมาอีกทีก็ 5 โมงเย็น พี่พงษ์พาผมไปตรวจจุดต่างๆ ที่เราต้องรับผิดชอบ พี่พงษ์บอกว่าวันนี้แยกย้ายกันกลับบ้านก่อน พี่พงษ์ก็บอกว่าถ้าแทนไม่อยากทำกับข้าวเย็นนี้ ก็ขับรถไปซื้อที่หน้ากรมป่าไม้ได้ พอหลัง 6 โมงเย็นจะมีแม่ค้าพ่อค้ามาขายที่กรมป่าไม้กัน แต่ของก็ไม่มีเยอะเท่าไหร่หรอกนะ ผมก็เข้าบ้านพักไป ก็เกิดอาการหิวเหมือนกันครับ ก็เลยออกไป ก็เจอแม่ค้าพ่อค้ามาขายของกัน แต่ก็ไม่เยอะ ก็มีพนักงานกรมป่าไม้ไปซื้อกันหลายคน หนึ่งในนั้นผมก็เห็นพี่พงษ์นั่งคุยกับเพื่อนเขาอยู่ พอผมเห็นผมก็เดินเข้าไปหาเขา และพี่พงษ์ก็ชวนผมนั่งคุย ไม่นานมะยงที่เป็นแม่บ้านของกรมป่าไม้ เธอก็เดินเข้ามา ผมมองไปที่เธอ เธอแต่งตัวจัดเต็มมาเลยครับ มะยงเดินไปนั่งข้างๆพี่พงษ์ พี่พงษ์ก็บอกว่าวันนี้แต่งตัวสวยจัง มะยงยิ้มแป้นออกมาให้กับพวกเรา มะยงก็มองมาที่ผม แทนได้อะไรกิน เย็นนี้ผมบอกว่าได้มา 2-3 อย่างครับ มะยงก็พูดขึ้นว่าจ้างเธอไหม ทำปิ่นโตส่งทุกวันน่ะ เธอบอกว่าเธอคิดไม่แพง ผมก็รีบบอกไปว่าไม่ครับ เพราะผมรู้ว่าพี่พงษ์กับมะยงเป็นอะไรกัน ไม่นานผมก็ขอตัวพี่พงษ์กลับบ้าน อาหารที่นี่ก็อร่อยเหมือนกันนะ ผมกินจนหมดเลย แล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่สักพัก ผมก็ลงไปดูรถที่กรมป่าไม้ให้ผมมาเอาไว้ขับไปทำงานนะครับ ที่สำรวจป่าตามที่ต่างๆ ก็เดินไปดูว่าผมล็อกรถเรียบร้อยแล้วหรือยัง ไม่นานมายงกับพี่พงษ์ก็เดินผ่านมา ที่บ้านพักของพี่พงษ์เพราะบ้านพักไม่ไกลจากผมเท่าไหร่ มายงก็บอกว่าน้องแทนมีหมอนวดด้วยนะ ถ้าน้องแทนปวดเมื่อยเรียกได้เลย คิดไม่แพงนะ น้องแทน พี่กับน้องๆที่นี่กำลังหารายได้พิเศษกัน ผมก็รับนามบัตรของหมอนวดจากพี่มะยงมา แล้วก็ถือขึ้นบ้านไป ผมก็ไม่ได้สนใจอะไร หยิบไปวางไว้บนหลังตู้เย็น และผมก็ลงไปอาบน้ำ ขึ้นมาไม่นานผมกำลังจะเดินไปปิดหน้าต่าง ผมก็เหลือบตาไปเห็นพี่พงษ์กับมะยม อยู่กันหลังบ้านของพี่พงษ์ พี่พงษ์กับมะยงไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย และผมก็ปิดหน้าต่างทันทีเพราะไม่อยากเห็นต่อ ไม่นานผมก็เข้ามานอนเล่นโทรศัพท์อีกครั้ง อยู่ๆก็มีละครเรื่องนึงเด้งขึ้นมาครับ เป็นละครที่ทำให้ผมรู้สึกว่าคืนนี้ผมอยากเจอแฟนผมมาก แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ ผู้ชายอยู่คนเดียว และอากาศ และก็บรรยากาศก็เป็นใจมากอย่างนี้ ผมเลยจัดการตัวเองไปตามมีตามเกิดครับ เช้ามาก็ตื่นขึ้นมาทำงานปกติ ผมก็เข้าไปทำงาน ผมเจอมะยง พาน้องคนนึงมาทำงานด้วย ผมเห็นเธอครั้งแรก ผมตกใจมาก คนอะไรสวยจัง น่ารักที่สุด ผิวพรรณก็ดูดี ไม่นานพี่พงษ์ก็เดินมา มะยงก็บอกว่าพี่พงษ์ น้องสาวว่าน้องสาวของเธอจะมาทำงานแทนเธอ มะยงจะกลับบ้านนะ2 อาทิตย์ ผมเห็นสายตาที่พี่พงษ์ ที่มองน้องสาวของมะยง ผมเป็นผู้ชายด้วยกัน ผมดูออกทันที มะยงก็แนะนำนี่น้องกระแต เป็นน้องสาวที่มาจากหมู่บ้านเดียวกัน จะมาทำงานแทนมะยง มะยงก็เดินไปที่พี่พงษ์แล้วบอกว่าห้ามยุ่งกับกระแต ผมเห็นพี่พงษ์ก็ เงียบๆนะ แต่สายตาหนุ่มใหญ่ เจ้าเล่ห์อย่างพี่พงษ์คงไม่ปล่อยน้อง กระแตน้อยไปได้ง่ายๆแน่ๆ ไม่นานผมก็เดินออกไป ผมสังเกตว่าน้องกระแตก็แอบมองผม ไม่นานมะยงก็กลับบ้าน ผมเห็นพี่พงษ์ไปส่งที่ท่ารถ เช้ามา ก็กระแตก็มาทำงานเก็บกวาดที่ทำงาน ผมเห็นพี่พงษ์มองเธอตาเป็นมันเลยครับ ผมก็อดนึกสงสารไม่ได้ ถ้าขืนปล่อยไปแบบนี้ พี่พงษ์เล่นงานแน่ ก่อนที่มะยงจะกลับมา ผมจะทำยังไงดี ช่วยเธอได้ ผมก็เลยเข้าไปคุยด้วย ตอนกลางวันและก็ตอนเย็น เพื่อนๆที่นั่นก็รู้ว่าพี่พงษ์จะชอบน้องกระแต ผมชอบ มันก็เป็นเรื่องจริงครับ ตอนที่ไปซื้อกับข้าวตอนเย็น พี่พงษ์ก็เดินมาคุยเล่นกับผม แทนชอบน้องกระแตหรือเปล่า ผมก็เลยบอกว่าดูดูกันไปก่อนครับพี่ ไม่รู้ว่าน้องกระแตจะชอบผมหรือเปล่า พี่พงษ์ก็เดินเข้าไปใกล้กับผม บอกว่าน้องกระแตชอบแทนอยู่ แล้ว พี่ก็เห็นน้องกระแตมองแทนอยู่เหมือนกัน พี่พงษ์ยังพูดกับผมต่อว่า พี่แนะนำให้ คืนนี้ก็ชวนน้องกระแตไปที่บ้านสิ ถ้าน้องกระแตมีใจ เธอก็ต้องไปตามนัด แต่ถ้าน้องกระแตไม่มีใจให้น้องแทน พี่ขอนะ พี่พงษ์ไม่ธรรมดาเลยนะนี่ ผมพูดไปว่าไม่กลัวมะยงจับได้เลยครับพี่ พี่พงษ์ก็บอกว่าพี่กับมะยงแค่สนุกไม่คิดผูกพัน ผมได้ยินเท่านั้น ผมไม่ค่อยชอบพี่เขาเลยครับ เพราะเขาคิดกับผู้หญิงแค่นี้เอง ผมนึกในใจ สงสารมะยงจัง สุดท้ายผมก็คิดอยู่ในใจ ขอให้น้องกระแตมาหาผมที่บ้านด้วยนะ เธอจะได้รอดจากพี่พงษ์สุดท้ายได้เวลานัด พี่พงษ์ก็มานั่งดื่มที่บ้านผม ที่พี่พงษ์มานั่งดื่ม พี่พงษ์เขาแค่อยากรู้ว่าน้องกระแตจะมาตามนัด ที่ผมนัดเอาไว้หรือเปล่า สุดท้ายเธอก็มาครับ เธอเดินขึ้นมาที่บ้านพักของผม กลิ่นหอมลมเย็นๆตามติด มาที่เธอ ผมตกใจมาก ชุดที่เธอสวมใส่ ชุดพื้นบ้านที่มันดูยังไงก็ไม่แพ้สาวในเมือง สุดท้ายผมกับเธอก็นั่งคุยกันตามประสา พี่พงษ์ก็ท่าทางจะเชื่อว่าน้องกระแตมีใจให้กับผมแล้ว พี่พงษ์ก็เลยขอตัวกลับบ้าน พอพี่พงษ์กลับบ้าน ผมกับน้องกระแตก็นั่งคุยกันต่อ ไม่นานผมก็เล่าเรื่องที่พี่พงษ์จะแอบกินแซบกับน้องกระแต น้องกระแตก็ตกใจ ผมก็บอกว่าน้องกระแต คืนนี้นอนในห้องพี่นะ เดี๋ยวพี่จะนอนข้างนอกเอง น้องกระแตเข้าไปนอน ผมก็โทรศัพท์โทรหาแฟนผม และก็นอนคุยกับแฟนผมทั้งคืน ผมก็ชอบน้องกระแตเหมือนกัน แต่ผมรักแฟนผมมากกว่า ผ่านไป2 อาทิตย์ น้องกระแตก็รอดจากมือ มารอย่างพี่พงษ์ไปได้ มายมกลับมาพอดี และพี่พงษ์ก็หยุดหายเหงา เรื่องของผมกับกระแตก็เป็นความลับต่อไปครับ